ช่วงเปิด ศูนย์ถึงสิบห้า วินาทีดึงดูดความสนใจและเชิญชวนให้ติดตาม สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ คือภาพที่แทบไม่มีคนนอกคนใดเคยได้เห็นมาก่อน โลกอันโหดร้ายเข้มข้นและลับสุดยอดของหน่วยรบพิเศษไทย จากการฝึกเอาชีวิตรอดในป่าดิบไปจนถึงการต่อสู้ระยะประชิดที่ผลักร่างกายมนุษย์จนถึงขีดสุด นี่ไม่ใช่เรื่องสำหรับคนขี้ขลาด อยู่กับเราให้จบเพราะท้ายวิดีโอนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไม ทหารไทย เหล่านี้จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เนื้อหาหลัก ลึกเข้าไปในป่าดิบชื้นและภูเขาสูงของประเทศไทย มีกลุ่มทหารเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับเลือกให้ผ่านการฝึกฝนซึ่งทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจจนเกินขีดจำกัด พวกเขาคือ หน่วยรบพิเศษไทย หน่วยรบชั้นยอดที่เปรียบได้กับ Navy SEALS หรือหน่วยคอมมานโดของประเทศมหาอำนาจ เป้าหมายของพวกเขามีเพียงหนึ่งเดียว คือ ปกป้องอธิปไตยของชาติ และพร้อมตอบโต้ภัยคุกคามทุกรูปแบบ ทุกที่ทุกเวลา การฝึกเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้จับอาวุธ ทุกอย่างเริ่มจากจิตใจของพวกเขา ทหารทุกนายต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความอดทน วินัยและความพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อหน่วย พวกเขาถูกตัดขาดจากความสะดวกสบาย ถูกจำกัดอาหารการนอน และต้องเผชิญกับอากาศร้อนจัดฝนตกหนักและโคลนลึกครูฝึกซึ่งเป็นทหารผ่านศึกผู้มากประสบการณ์จะคอยกดดัน ท้าทายและค้นหาจุดอ่อนในทุกด้านจนกว่าจะเหลือแต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น หนึ่งในด่านที่โหดที่สุดคือ การฝึกเอาชีวิตรอดในป่า ผู้เข้าอบรมจะถูกส่งเข้าไปกลางป่าโดยมีเพียงมีดและสัญชาตญาณเท่านั้น ไม่มีอาหารไม่มีเต็นท์พวกเขาต้องหาน้ำเองสร้างที่พักเองและล่าสัตว์เพื่อกินบางครั้งต้องอาศัยแมลงมุมหรือพืชป่าเพื่อประทังชีวิตทุกย่างก้าวในป่าคือบทเรียนแห่งความอดทนและสติสัมปชัญญะ เพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงชีวิต ด้านร่างกายก็ไม่แพ้กันพวกเขาต้องวิ่งเป็นระยะทางไกลแบกสัมภาระหนักว่ายน้ำข้ามแม่น้ำและคลานผ่านลวดหนามในโคลนทุกคนเหนื่อยล้าเสื้อเปื้อนเหงื่อและโคลนแต่ไม่มีใครยอมแพ้คำขวัญที่ฝังอยู่ในหัวทุกคนคือ ความเจ็บปวดเป็นเพียงชั่วคราว แต่เกียรติคือสิ่งที่อยู่ตลอดไป ในหลักสูตรการรบในเมืองทหารจะฝึกบุกอาคารกวาดล้างห้องและช่วยเหลือตัวประกันทุกการเคลื่อนไหวต้องแม่นยำสื่อสารกันโดยไม่ใช้เสียงและต้องเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมอย่างที่สุด เสียงระเบิดควันและเสียงปืนจะถูกจำลองให้เหมือนจริง เพื่อฝึกให้คิดและตอบสนองได้แม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ต่อมาคือการฝึกที่ทุกคนหวาดกลัวที่สุด Hell Week หรือสัปดาห์นรกติดต่อกัน เจ็ด วันเต็มพวกเขาต้องเจอการฝึกอย่างต่อเนื่อง แทบไม่ได้หลับนอนต้องวิ่งฝึกกลางคืนว่ายน้ำในน้ำเย็นจัดและแบกท่อนไม้หนักร่วมกับทีมหลายคนหมดแรงจนล้มแต่บางคนกลับลุกขึ้นและฝืนต่อไป มันไม่ใช่แค่การทดสอบร่างกายแต่มันคือการทดสอบ จิตใจ อย่างแท้จริงผู้ที่ไม่ยอมแพ้เท่านั้นจะได้รับสิทธิ์ในการสวมเครื่องหมายหน่วยรบพิเศษ แต่การฝึกของหน่วยรบพิเศษไทยไม่ได้เน้นแค่พละกำลังหากยังปลูกฝังความสามัคคีความเคารพและความอ่อนน้อมทหารทุกนายเรียนรู้ที่จะไว้วางใจกัน ไม่ว่าจะอยู่ในหน่วยซีลกองทัพเรือหน่วยสงครามพิเศษของกองทัพบกหรือหน่วยคอมมานโดของกองทัพอากาศ ทุกคนเป็นพี่น้องร่วมรบที่พร้อมสู้และตายไปด้วยกัน ด้านการใช้อาวุธและยุทธวิธีได้รับการฝึกฝนอย่างละเอียดตั้งแต่การยิงปืนแม่นยำการทำลายเป้าหมายไปจนถึงการแทรกซึมอย่างลับพวกเขาได้รับการฝึกร่วมกับพันธมิตรระดับโลก เช่นสหรัฐอเมริกาและประเทศในภูมิภาคเพื่อให้ทักษะอยู่ในระดับมาตรฐานสากล ทั้งการกระโดดร่มจากที่สูงการดำน้ำระเบิดใต้น้ำหรือการปฏิบัติภารกิจลับทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ นอกจากการรบหน่วยรบพิเศษไทยยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายและช่วยเหลือภัยพิบัติ พวกเขามักเป็นกลุ่มแรกที่เข้าพื้นที่เมื่อเกิดน้ำท่วมหรือเหตุฉุกเฉิน ช่วยชีวิตผู้ประสบภัยและฟื้นฟูพื้นที่ ความมีวินัยและจิตใจที่เสียสละทำให้พวกเขาเป็นกำลังสำคัญที่ได้รับความเคารพทั่วประเทศ อีกสิ่งที่โดดเด่นคือ พลังทางจิตใจที่ได้รับอิทธิพลจากหลักพุทธศาสนาหลายคนใช้สมาธิเพื่อควบคุมจิตใจและเตรียมความพร้อมก่อนภารกิจจริง ความนิ่งความมีสติและความกล้าหาญที่มาจากภายในคือสิ่งที่ทำให้หน่วยรบพิเศษไทยแตกต่างจากหน่วยอื่นทั่วโลก เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเหนือสนามฝึก คุณจะเห็นแววตาของเหล่าทหารที่เปลี่ยนไป ความกลัวถูกแทนด้วยความมุ่งมั่น ความเหน็ดเหนื่อยกลายเป็นความภาคภูมิใจ ทุกแผลเป็นและเหงื่อทุกหยดคือเครื่องหมายแห่งชัยชนะชัยชนะเหนือขีดจำกัดของตนเอง เมื่อถึงวันรับเครื่องหมายมีเพียงไม่กี่คนที่ยืนอยู่ในแถวสุดท้าย ทุกคนยืดตัวตรงในเครื่องแบบสะอาดตา แววตาเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความภูมิใจ พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่ไม่ยอมแพ้ ภาพฟุตเทจหายากเหล่านี้เผยให้เห็นความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่หลังคำว่า หน่วยรบพิเศษไทย มันไม่ใช่แค่การฝึกทางทหารแต่มันคือ วิถีชีวิตที่ต้องแลกด้วยทุกสิ่งเพื่อได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของชาติ หากคุณรู้สึกทึ่งกับความอดทนความสามัคคีและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของพวกเขา อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้คนอื่นได้เห็นพลังของนักรบตัวจริง เหล่านี้ด้วยและจำไว้ว่า ชาติที่ยิ่งใหญ่ทุกชาติล้วนมีนักรบที่พร้อมเสียสละชีวิต เพื่อปกป้องสันติภาพและเสรีภาพของทุกคน